โอเค ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Awake นะครับ และนี่คือ Roblox วันนี้กติกาที่ อยากจะลองเล่นดูก็คือ เราจะมาลองเล่น map ที่ อยู่ในโหมด Survival นะครับ แต่ว่าเราจะดูนะ ว่า map ไหนเนี่ยเป็นที่นิยมโดยที่เราจะไม่เล่น map ที่เคยเล่นแล้ว ถือเป็นการเปิดศักราชใหม่ เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้ 85 คืออะไร อะไรเนี่ย The Red Lake 85 88 90 อันนี้เล่นไปแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เล่นไปแล้ว 95 Zombie Uprising นะครับ แล้วก็มีอะไร อันนี้ Garten of Banban เล่นไปแล้วนะฮะ แถวแรกเนี่ยก็คะแนนสูงแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่เล่นไปแล้ว Zombie Attack เหมือนจะเล่นไปแล้วนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ดีกว่า ไม่ได้มากที่สุดแต่ว่าก็มากอยู่ The Lake Remaster โอเค ตาโบเชียว อะไรก็ไม่รู้แหละ อ่ะ ใครที่ชอบนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิ้งค์ map ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปแน่นอนนะฮะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ เด็กๆ นะครับ Subscribe ให้ด้วยสำหรับ YouTube Awake และ Facebook Page Awake Game นั่นเอง ตอนนี้โหลดอยู่ ทำไมโหลดงานจัง นานเกินไปแล้ว Loading Animation เดี๋ยวนะ เขาเขียนข้างล่างซ้ายมือว่า don't forget to leave a like อย่าลืมที่จะออกไปไลค์ด้วย โอเค กดไลค์นั่นเอง ต้องกดไลค์ให้ map เขาด้วยนะครับ เมื่อกี้มีเสียงพลุด้วยอ่ะทุกคน แล้วตอนนี้มีเสียงอะไร เสียงนาฬิกา โหลดยังไม่ถึงครึ่งทางเลย บ้าบอ อ่ะ ส่วนใครที่อยากจะคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ได้เสมอถ้าเธอต้องการ โอเค ช่วงนี้เนี่ยเด็กปิดเทอมกัน หลายๆคนน้องๆ หนูๆ ปิดเทอมอย่าเล่นเกมจนเพลินล่ะ มันไม่ดี อ่ะ Space to skip อันนี้เขาบอกว่าเพื่อประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น คุณควรจะใส่หูฟังด้วย เที่ยวนะ โอ้โห Nightmare Industry นี่โรงงานฝันร้าย บ้าบอ The Lake Remaster มีให้กดวันเล่นอัปเดตแล้วก็ Old Version นะครับเวอร์ชันเก่าเล่นเลยดีกว่า ไม่พูดทำเพลงนะครับ อ่ะ ลุยไป จัดไปตอนนี้ อะไรวะเนี่ย เป็นเกมแบบอะไรอ่ะ เราเห็นเขาทำอะไรเนี่ย คนนี้เข้าไปในบ้าน ตรงนี้มีอะไรอ่ะ พี่ถือถังไอติมไว้ทำไม มีอะไรกด E อ๋อพ่อค้า แล้วไง เรามี0แต้มทำอะไรไม่ได้ เลือกอะไรได้บ้าง พิซซ่าได้ไหมโอ้ต้องใช้20แต้ม งั้นเราทำอะไรก่อนนะ โอเค กด shift คือการวิ่ง มี stamina ด้วยนะครับ มีเกจ stamina ด้วย มันจะเหนื่อยได้ ยังไม่รู้เลยเป็น map เกี่ยวกับอะไรนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ฉากคือเหมือนเราอยู่ในป่าที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ แล้วยังไงต่อ กด1เพื่อใช้ไฟฉาย ส่องดูซิมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไร ปิดทิ้งซะ เดี๋ยวนะ มีอะไรกดได้บ้างอะตอนนี้คือมันเฟ้งฟางเกินไปอะ อ่ะวิ่งไปเหรอวิ่งต่อละตอนนี้ วิ่งได้ไหมโอเควิ่งไปอ้าวทำไมวิ่งไม่ได้อ่ะอ๋อต้องกดค้างโอเค เขาทำอะไรกันครับพี่ทำอะไรอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมพี่เดินแปลกๆสวัสดีครับพี่ แล้วนี่บ้านใครอ่ะ เฮ้ยมีใครออกมาด้วย หัวเค้กเจ้าหัวเค้ก บ้านนี้คืออะไรเดี๋ยวก่อน นี่คืออะไร นี่มีไฟให้เปิดกด E E เพื่ออะไร ดูเหมือนตรงนี้เขาจะทำอะไรไว้แล้วนะครับสวัสดีพี่อุ๊ยอะไรอ่ะ คืออะไร เดี๋ยวนะแล้วไง โอ้พี่ไม่มีหน้าหลอนนะเนี่ย แล้วต้องทำยังไง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อ๋อโอเคตอนนี้มืดแล้วครับทุกคน เราต้องใช้ไฟฉายส่อง ตามพี่เอ้ยอะไรอะเดี๋ยว สำรวจคืน เดี๋ยวนะ เราต้องเดินสำรวจใช่ไหมอ่ะเดินก็ได้ มันต้องมีจัมป์สแกนแน่อ้าวเฮ้ยทิ้งเราไปหมดเลยเหรอ อ๋อต้องเข้าบ้านใช่ไหมหรือยังไง พี่เราเข้าได้ไหมอ่ะเข้าด้วยเข้าด้วยมาเจนต้าสวัสดีครับ โอเคปิดประตูไปก่อน ตอนนี้มีอยู่4คนในบ้าน สยองขวัญกันน่าดูอ้าวเฮ้ยแม่สาวออกไปแล้วจะไปไหนล่ะ เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเสียงอะไรอะ ข้างบนเหรอเฮ้ยเสียงอะไรวิ่งอยู่รอบบ้าน อะไรอะเฮ้ย มีการเอาไฟฉายตีกันด้วย นี่คาถาเลยเนี่ยคาถาแห่งแสงเหรอมาเจนต้า อุ้ยอะไรอะไฟดับพลังต้องถูกทำลายเดี๋ยวคืออะไร เดี๋ยวอะไรอะไรอะไรก่อน คืออะไร พี่หัวทองคืออะไรวะเดี๋ยวงง เดี๋ยววิ่งดีกว่ามั้ง หรือยังไง หรือต้องหลบในบ้าน เดี๋ยวข้างนอกก็ดูจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่านี่คืออะไรโอ้ยตกใจหมดตัวอะไรเนี่ย อ้ายโดน ตายเลยครับ คุณตาย เดี๋ยว เมื่อกี้เนี่ยเท่าที่ดูอยู่ในบ้านก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะ โอ้โห ใช้ได้เลยอะทุกคน อ่ะโอเคเล่นอีกรอบแล้วกัน โอเค ไหนดูสิ แล้วเราเปิดมาตรงไหนเนี่ยเปิดไฟซะหน่อย บ้านอยู่ไหน ไม่มีบ้านด้วย เดี๋ยวนะ เก็บพลังงานใหม่โดยมาเจนต้า อะไรคือพลังงานใหม่ เราเดินไปไหนเนี่ยตอนนี้ไม่รู้เลยนะครับ ในป่าที่มืดมิดแบบนี้ เฮ้ยมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม โอ้น่ากลัวใช้ได้ อุ้ยนี่อะไรอะ มีอะไรแดงๆด้วยตรงเนี้ย อุ้ย มีบ้านเหรอหรือยังไงโอ้สวัสดีครับ โพลาริสสวัสดี ข้างในมีอะไรอ่ะ เอาชิปเป๋ง ตายไปแล้วคนหนึ่ง แล้วยังไงอ่ะ ตรงนี้มีอะไรเปล่า ข้างบนไม่มีอะไรไฟแดงๆน่ากลัวจังเลยฮะ มีอะไรหรือเปล่าข้างในนี้สำรวจดูหน่อย แล้วเมื่อกี้โพลาริสไปไหนแล้ว โพลาริสที่ไม่ใช่น้ำดื่มเอาอีกละ งานงอกฉายเดี่ยวอีกแล้ว อุ้ยมีเสียงด้วย เดี๋ยวนะ มีเสียงอะไรด้วยอ่ะ มาจากฝั่งซ้ายนะครับเพราะงั้นไปฝั่งขวาด่วน ด่วนด่วน เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ตรงนั้นมีอะไร มีบ้าน เฮ้ยหรือที่เดิมมะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่รู้เลยอ่ะ มีอะไรบ้างนะ มีใครอยู่ไหมครับ ถ้าปิดไฟก็จะมืดๆอย่างนี้นะ เปิดไฟได้สลัวสลัวนิดหน่อย ตรงนี้คืออะไรอ่ะเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย แล้วนี่คืออะไร ตกลงมาปีนเขาได้ไหมอ่ะหรือยังไง เลาะริมๆแล้วกันทุกคน ไม่รู้เลยครับ เฮ้ยอะไรโอ้ต้นไม้ตกใจหมด เราต้องตามหาอะไรหรือเปล่านะ อุ๊ย นั่นเป็นบ้านสีแดงอีกแล้วอ่ะ บ้านนี้ไม่มีศพแฮะ เสียงเพลงระทึกขวัญน่าดูนะตอนนี้ เอ้า มันเป็นบ้านหลังเดิมเหรอทุกคน อุ้ยแย่ละ เสียงมันมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวเราออกไปดูสิ มีอะไรบ้าง ไหนดูก่อนนี่มันหลุมอะไรอ่ะ อุ้ยเสียงอะไร ซ้ายมือ มันมีเสียงอะไรจืดๆจะเข้ามาใกล้หรือเปล่า ตอนนี้สว่างนิดนึง รู้สึกฝั่งซ้ายมือจะมีอะไรนะครับ ถ้าฟังจาก หูฟังรู้สึกว่าฝั่งซ้ายมือจะมีอะไรบางอย่าง วิ่งเดียวทุกคน คืออะไรอะ เฮ้ยเอาแล้วไง มีคนล่วงแล้วตายไปแล้วตายแล้วหนึ่งงานงอก คืออะไรอะ ที่เดิมอะ อะไรเนี่ย เรามาอยู่ตรงไหนกันเนี่ยทุกคน เริ่มงงนิดหน่อยครับตอนนี้วิ่งดีกว่า อยู่ไหนกันเนี่ย ตอนนี้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไม่ไหวไม่ไหว เหนื่อยเกินไปเหนื่อยเกินไป อะไรวะเนี่ย เหมือนเราวนมาอยู่ที่เดิมเลยนะครับ นี่คืออะไร ลังดูก่อนโอ้โอเค โอเคเราได้ของด้วยฮะทุกคน เราได้ของคืออะไรอ่ะ อ๋อโอเคน่าจะเป็นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวนะนี่คืออะไรอ่ะโต๊ะ มันคือเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะซอนดาร่าพาวอสตอวอสเลนคืออะไรอ่ะ ไปแล้วเหรอ นี่เราเจอบ้านเดิมอยู่นะครับทุกคน ยังไม่เจออะไรใหม่เลยครับตอนนี้ พยายามจะวิ่งนะตอนนี้โอ้ยนั่นไงมาแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้บ้าเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกคนเราต่างหากเรียบร้อย วิ่งครับวิ่ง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  อ๋อเรียบร้อยบาดเจ็บโดนเรียบร้อยเจ้าเอเลี่ยนคุณตาย เดี๋ยวนะ แบบนี้บอกตรงๆว่าไม่รู้เลยว่าจุดประสงค์มันคืออะไร เอาเป็นว่าใครรู้นะครับฝากเม้นต์มาทีแนะนำชี้แนะกันได้นะครับค่าน้อยไม่ไหวแล้ว อ่ะประมาณนี้สำหรับแมปที่มีชื่อว่า The Rake นะครับ Remaster ใครที่ชอบเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แมปไว้ให้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe ใน YouTube Awake ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Facebook Page Awake Game แล้วก็ TikTok นะครับอย่างที่บอกว่า TikTok เราจะตัดเป็นไฮไลท์ให้ดูละกันอ่ะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ